จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐ ของวันที่ 20 มกราคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่ 19 มกราเนาะว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจากของหุ้นอังกฤษเฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก966ล่างออก11จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ก็ออก11จ้ะเป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาล่างกันไป กะเบิ่งผลหุ้นอังกฤษกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน4วิ่งรูด5กับ4ผลที่ออกมาบนออก972ล่างออก16จ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น กะเบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไป ฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก576ล่างออก31จ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ออก76เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะกันไปเนาะจ้ะเนาะ6776เฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ หวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะก็แตกบนกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐเนาะจ้ะของวันที่20มกราว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาต่อตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่20มกราเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้4 5 4 6 4 7 4 8จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้59 58 57 56จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้นอังกฤษกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้98 97 96 95จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้09 08 07 06จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันกันไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7จ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้60 61 62 63จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้70 71 72 73จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋แน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่20มกราคมไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า